นี่ก็เป็นการแนะนำคาฟ้าแล้วก็ร้านค้าทั่วไปใน Ragnarok Server Durin นะฮะ Ragnarok Serve Durin Episode 5.0 เซิร์ฟดีไม่มีกระตุกรวมความสนุกทั้งหมดไว้ในนี้หมดแล้ว เพื่อนๆท่านใดกลัวเลเวลตามเพื่อนไม่ทัน ท่านไม่ต้องกังวล ร้าน ASPD Speed Level รับปั้นตัวละคร ราคาเริ่มต้นเพียง 1-70 หลัก 10 เท่านั้น สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ซื้อขายเงิน M ราคาดี หน้าโรงแรมมอต้องร้านทรงซ้อ การันตีชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง ถ้าบอกว่ามาจากเพจ THEP888 มีราคาพิเศษให้อีกนะครับผม นึกถึงอุปกรณ์ gaming ต้อง Intech Trading Group รวมอุปกรณ์ gaming มากมาย คุณได้อุปกรณ์ gaming เราได้ค่าขนม อย่าลืมสนับสนุนช่อง thep888 ด้วยลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครอยากได้อุปกรณ์ gaming ไปกดที่ลิงก์ได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ thep888 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเล่น Ragnarok มาก่อนเลยนะ ในเซิร์ฟเวอร์ดูรินนะฮะ เราจะมาเกิดกันหลังจากออกที่คาไม่ใช่คาฟ้า ถุย หลังจากออกมาจาก training ground นะฮะ เมื่อ job เราได้ 10 แล้วเราก็จะมาเกิดที่เมืองมอร็อกนะฮะ อันดับแรกนะฮะ จะแนะนำคาฟ้าอยู่นะ คาฟ้ามันจะมีอยู่ทุกเมืองนะ แต่เมืองนี้มันจะแบบเป็นเมืองตลาดนะ คนมันจะเยอะหน่อย เดี๋ยวพาออกไป มันจะมีทุก warp นะฮะ warp ซ้ายก็มี warp ขวาก็มี warp ล่าง warp บนก่อนถึง warp บนก็มีนะฮะ คาฟ้าเป็นยังไงนี่นะฮะ คาฟ้าก็คือไหนล่ะ นี่ไงนี่คือคาฟ้านะฮะ คือผู้หญิงใส่ชุด maid นะฮะ นี่คือคาฟ้านะ เขียนเนี่ยคาฟ้า เราเห็นผู้หญิงอย่างเงี้ย ผู้หญิงใส่ชุด maid อย่างเงี้ย นี่คือคาฟ้านะฮะ เราคุยกับเขาอยู่เมืองไหนก็ตาม เรา save ไว้เมืองนั้นก่อนนะฮะ save ไว้ โอเค เรา save ไว้ เห็นไหม ในคาฟ้ามันจะมี safe มีคลังเก็บของ ใน ID เดียวกันสามารถเก็บของด้วยกันได้นะฮะ ใช้คลังเดียวกันได้ แล้วก็มี teleport แล้วก็มีรถเข็นนะ รถเข็น มีไกด์ มีไกด์เนี่ย เห็นไหม มีไกด์ โอเค นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะสำหรับคาฟ้าแนะนำคาฟ้าเบื้องต้นนะฮะ ก็จะมี safe มีคลังเก็บของ นี่เราจะเสียบริการนะ เมื่อบัตรคาฟ้าเราหมดอะบัตรฟรีมันจะมีบัตรฟรีให้ตอนเริ่มเกมนะประมาณ 20 ครั้ง เราจะเสียต่อการเปิด 100 นะ นี่ผมก็เสียไปแล้ว 100 มันก็จะเก็บของร่วมกันได้นะ มันก็เป็นคลังของเป็นคลังแยกให้ว่าเป็น item เป็นของ cast เป็นชุดเกราะเป็นอาวุธ อะไรอย่างเงี้ยเป็นธนูเป็นการ์ดเป็นขยะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นคาฟ้านะฮะ นี่คือผู้หญิงใส่ชุด maid ในเซิร์ฟเวอร์ดูรินของเราทางขวานี่ก็คือ healer healer ก็คือคอยรักษาเรานะฮะ นี่นะฮะ ตามข้อมูลท่านหนูเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเราเวลน้อยกว่า 70 จะได้รับ HP และ SP 40% เมื่อเราตายแล้วเลือดเราหมดนะ และจะได้ buff AGI กับ Blessing นะ 30 นาที แล้วก็ Magnification 5 นาทีนะฮะ นี่เราก็จะได้ฟรีเมื่อเราเวลไม่ถึง 70 เราก็ได้ฟรีไปเลย อันนี้มันจะเร่ง SP ให้ไวขึ้นนะฮะ 5 นาที แล้วก็ทำให้เราวิ่งไวขึ้น 30 นาที แล้วก็ได้ Dex Int Strength มาเพิ่มอีกอย่างละ 5 ใช่ไหมอีก 30 นาทีนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะสำหรับมือใหม่ เราจะ warp ไปไหนมาไหนเราก็มองคาฟ้าไว้นะฮะ มองคาฟ้าแล้วก็ teleport ได้เลย เราจะไปเมืองไหนเราก็เลือกเมืองนั้น จากเมืองมอลอกไปก็จะมีพอน มีพายอน มีอัลเบต้า มีคอมมาโด คอมโมโดพารอตเบคอนอ่านไม่ออกนะ <laughs> แล้วก็ใครจะไป PVP ก็คลิกที่คนนี้เลย ทหารสวมชุดเกราะไป PVP เผื่อใครเล่น rogue จะไปจำ skill ก็ไปที่เมืองที่เขามีขาย skill ก็คืออิสลูดแล้วก็อีกคนนึงนี่ฮะ ไอหนุ่มน้อยแต่งตัวเหมือนนินจานี่ฮะ Extra Dealer นะฮะ ก็จะมีอยู่ทุกคาฟ้าจะอยู่ด้วยกันนะฮะ3คนนี้ 4 คนนี้จะอยู่ด้วยกันแทบทุกที่เลย ในมุมน่าจะมีอยู่ตามจุดก่อน warp ออก warp ซ้าย warp ขวา warp บน แล้วก็ตรงก่อน warp ล่างมีทุก warp นะนี่ก็เป็นร้านค้าซื้อขาย item ทั่วไปนะก็จะมีหมดเลยธนูก็มาซื้อที่นี่ได้ ธนูปกติ ธนูเงิน ธนูไฟ แล้วก็มีส่องของนี่เวลาเราเก็บของได้บางอย่างต้องมาส่องของแต่เซิร์ฟนี้มันมองเห็นเลยไง แล้วก็มียาแดง ยาส้ม ยาเหลือง ยาไว้ ยาเขียว สตรอเบอรี่ ก็จะแพงกว่าที่เราไปหาเองหน่อยนะ พวกนี้มันจะแพงหน่อย แล้วก็มีพาเนเซียเล่งเหลือง เล่งเขียว เล่งแดง แล้วก็มี wing แล้วก็มี B wing มี trap มีใบชุบ แล้วก็มี blue gem นี่นะฮะ คือ item หลักๆ ที่เราค่อนข้างจะใช้กันบ่อยมากนะในการฟาร์มก็ซื้อจากพวกนี้ได้เลยนี่อันนี้คือธนูต้องมีอยู่แล้ว3อันนี้คือธนูลูกธนูหลักของ3อันนี้เลยนี่ก็เป็นร้านค้านะฮะ ร้านค้าทั่วไปของจำเป็นต้องใช้นะฮะ มีขายที่นี่ นี่ก็เป็นแนะนำสำหรับมือใหม่เบื้องต้นนะครับผม นี่ก็เป็นการแนะนำคาฟ้าแล้วก็ร้านค้าทั่วไปใน Ragnarok Server Durin นะฮะ ท่านใดที่มาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นึกถึงอุปกรณ์ gaming ต้อง Intech Trading Group รวมอุปกรณ์ gaming มากมาย คุณได้อุปกรณ์ gaming เราได้ค่าขนม อย่าลืมสนับสนุนช่อง THEP888 ด้วยลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครอยากได้อุปกรณ์ gaming ไปกดที่ลิงก์ได้เลย